สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาเล่นกลับมาเล่นแบบผีแบบกับเพื่อนอีกแล้วอุ้ยอุ้ย มันมันเล็กอะมันบั๊กค่ะ เราจะไปเล่นกัน ตามเพื่อนตามเพื่อนไป นี่ตามมา นี่ไงสองคน รอรับเวลาก่อน เข้าไปเข้าไป เอ๊ะค่ะทุกคนเราก็เข้ามาแล้วนะ แม่ รอด้วย เราต้องขับรถไปแน่เลย อ๋อเราไม่เอา เราเก็บตังค์เก็บตังค์ เหมือนกัน น้ำโค้กกับเอง
Gee, thanks.
แล้วเขาให้เงินเราฟรีเหรอ น้ำ ให้เรา หยิบเองค่ะ แพลเป็นไงเราสวยไหม เออใช่รอดูไป อ้าวเก็บสิ โซดานะ
Thank you.
อ่ะรับเงินรับเงิน เราไปดูข้างนอกกันนะคะเอาแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งค่ะ
Hello?
ค่ะ
Okay.
เอาแฮมเบอร์เกอร์เอาแฮมเบอร์เกอร์ ก็ไม่เป็นไรหยิบปลอม อ่ะโอเคค่ะนี่ค่ะเงินคิดเงินด้วยนะ หยิบแล้ว หยิบแล้ว
Thank you.
แล้วเบอร์เกอร์ที่มีไว้ทำอะไร เอาไว้กินเองด้วย อ้าวก็ขอบคุณสิ เปิดค่ะ เอาเก็บขยะก่อน นี่ตามมาค่ะ เสียงลำโพง เสียงลำโพง แพ้เสียงลำโพง มันไม่ได้ป่ะเสียงลำโพงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกเข้าไปดูในที่เราอ่านกันนะแต่เราลงไปเสียงคือแบบ
Okay. Hello.
No, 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 no.
Hello.
No, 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 no.
ทำเอง
Yay! Okay.
แกไปอยู่ในตรงนั้น แพ้ เอ้า
Hello. Okay.
เนี่ยกลับมา ดูแล้วสิ ยืนรอลูกค้ายืนรอลูกค้าก่อน เสียงอ่ะอุ้ยมันทำไงอ่ะ อ่ะหยิบ ถ้ามีผีแล้วก็ในตู้นี้ได้ปะ แล้ว อ๋อตามไปตาม นี่อยู่นี่ อยู่นี่ ไปนำอ่ะ ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวขอเรียนเสียงแป๊บนึง ไปพร้อมค่ะ